สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป 26 สิงหาคม 2565 18 นาฬิกา ใกล้ๆ 18 นาฬิกา 30 นาที สำหรับวันนี้มาพูดเรื่องนาอินทรีย์ เกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการ ปีที่ 2 ปีที่ 3 นะครับ T2 T3 ที่ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนไร่ละ 3,000 ไร่ละ 4,000 ถามมาบ่อยมากครับช่วงนี้เกี่ยวกับ มีข่าวอะไรความเคลื่อนไหวไหมติดตามข่าวให้หน่อยเงินยังไม่ได้ มีท่านผู้ชมถามมาบ่อยๆมากครับ สำหรับวันนี้ 26 สิงหาคมนะครับก็มีข่าว อย่างไม่เป็นทางการและก็เล่าสู่กันฟัง และก็คอยติดตามต่อไปนะครับมีทั้งติดตามต่อไป ก็อย่างนี้นะครับ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีข่าวมานานแล้วกรณีกรมการข้าวได้มีการจ่ายไปบ้างแล้วในส่วนที่ได้รับไปชาวนาก็ได้รับไปแต่กรมการข้าวทิ้งข่าวไว้ครั้งนั้น โดยเขาลงข่าวทางเพจกรมการข้าวว่า ในส่วนที่ยังไม่ได้รับนะจะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมนบข.นะครับ พอเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนบข.เห็นชอบแล้วว่าจะให้ใช้งบกลางนะครับ ให้ใช้งบกลางในการจ่าย กับชาวนาที่ยังไม่ได้เงิน T2 T3 นั้นถ้าที่ประชุมนบข.เห็นชอบ กรมการข้าวก็จะเสนอเรื่องที่คณะกรรมการนบข.เห็นชอบนั้น เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติงบประมาณต่อไป และถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ หลังจากนั้น กรมการข้าวก็จะได้เบิกจ่ายงบประมาณ ตามระเบียบของทางราชการและก็จะนำมาจ่ายให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้รับต่อไปอันนั้นมีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแบบนั้น ที่เพจกรมการข้าว แต่หลังจากมีข่าวที่โพสต์ทางเพจกรมการข้าวข่าวนั้น หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินข่าวอีกเลยว่ากรมการข้าวได้เสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมนบข.แล้วและที่ประชุมนบข.เห็นชอบแล้ว นะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็เสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติโครงการอนุมัติงบประมาณเพื่อเอามาจ่ายT2 T3ที่ยังไม่ได้รับเงินทำนองนี้ยังเงียบยังไม่เห็นมีข่าวอีกเลย แต่จู่ๆครับวันนี้วันที่26 สิงหาคมนี่ ก็พอได้ มีแหล่งข่าวระบุว่า วันนี้ครับเป็นข่าวช่วงนี้แหละครับ เป็นข่าวช่วงวันที่ 24-25 ที่ผ่านมานี่แหละ มีผู้ออกมาเปิดเผย อย่างไม่เป็นทางการ ว่า กรมการข้าวจะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุมัติงบกลาง จ่ายชาวนา T2 T3 แหล่งข่าวระบุว่าอย่างนี้นะครับ แหล่งข่าวระบุว่ากรมการข้าว คาดว่ากรมการข้าวจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 28 สิงหาคม 2565 ครับ เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติงบ โดยจะของงบประมาณจากรัฐบาล จากงบกลาง ของปีงบประมาณ 2515 นี่ประมาณ 1,400 ล้าน ถ้าหากว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ หลังจากนั้นนะครับกรมการข้าวก็จะได้ทำการ เบิกจ่ายงบประมาณจากสำนักงบประมาณตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ แล้วหลังจากนั้นก็จะจ่าย ถ้าวันที่ 28 สิงหาคมเข้าที่ประชุมครม.จริงๆนะและครม.อนุมัติงบประมาณ ก็คาดว่ามีโอกาสที่จะได้ในช่วง ปลายเดือน กันยายน ถึงต้นเดือนตุลาคมมีโอกาสที่จะได้ เงิน T2 T3 ไร่ละ 3,000 4,000 ที่พี่น้องยังไม่ได้ไร่ที่พี่น้องยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนนะครับ แต่จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่มันก็ต้องไปลุ้นกันก่อนในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ว่าตามที่แหล่งข่าวระบุว่ากรมการข้าวจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 28 สิงหาคมนั้นจะจริงไหม เพราะฉะนั้นในวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับเราก็มาติดตามข่าวกันต่อไปว่า โฆษกรัฐบาลในการแถลงข่าวหลังประชุมครม.จะมีเรื่องที่กรมการข้าวเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติงบประมาณ 1,400 ล้านเพื่อจ่าย อุดหนุนเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมนาโครงการอินทรีย์ T2 T3 หรือไม่ รอติดตามข่าวอีกครั้ง 28 สิงหาคมครับ ถ้า 28 สิงหาคม มีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.จริงๆและขออนุมัติงบประมาณจริง นะครับโฆษกรัฐบาลมาแถลงมีข่าวเรื่องนี้และได้รับงบประมาณ ได้รับการอนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรี ก็รอรับได้เลยคาดว่าปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือน ตุลาน่าจะได้รับทำนองนี้นะครับ รอลุ้นกันอีกครั้งครับวันที่ 28 สิงหาคมติดตามข่าวกันอีกครั้งว่าเรื่องถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.ตามที่แหล่งข่าวระบุหรือเปล่าว่ากรมการข้าวจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.อนุมัติงบกลาง 1,400 ล้านเพื่อจ่าย T2 T3 ติดตามข่าวอีกครั้ง 28 สิงหาคม 65 ไปลุ้นกันอีกครั้งครับหลังประชุมครม.ครับ สวัสดีครับ